สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel
ยูฮ
เย
Fanboys
ู
้
เธอเราคิดถึงคอนเทนต์ของคุณคนนี้มากจริง
ห่างหายไปนานมากแล้วจริงๆ
นานมากจริงๆ
เพราะคุณ เพราะคุณเขาไม่ปล่อยมาให้เราทำไง
ๆอ๋อเหรอ
เขาเติบโตบนเครื่องบินไงเขาก็ไม่ค่อยมีคอนเทนต์ออก
<laughs> ล่าสุด
เออ
มา
อ๋อ
อืม
บินช่
อืม
ใช
อืม่
ล่าสุดก็เพิ่งไปงานในนี่ไง fashion week ไง
อืม
มิ
ที่มิลาน
พวกเราก็
ลาน
ถูกไหมเออ
มิลาน
รับบท
ำองค์ชายสี่
inter fan ไปเรื่อย
ถูกพวกเรานะหมายถึงพวกเรา
ๆอีกแล้ว
<laughs> เรา
<laughs>
แต่วันนี้
อยากตามเราคงต้องตามที่นู่นแหละ
อืม
ถูก
เราไม่ต้องรับบท inter fan แล้ว
เพราะ
อ่
เพราะว่า
ว่า
า
มีคอนเทนต์โดยสปอนเซอร์ใจดีก็คือ Hercules ถูกไหมล่ะ
Hercules yes
ถูกต้อง
มีคอนเทนต์บอกเที่ยวฟินฟินวันของวินและลูก
อ่
อืม
ๆ
า
งั้นแสดงว่าเราต้องได้เห็น
ไปเที่ยวไหนกันนะ
เบลลี่คาเทียด้วย
อ่ะจริงอ่ะจริงเขาจะ
ถูกต้อง
อืม
ไปไหนไปทำอะไรกันไปดูกันไหม
ไปดูเลย
ใช่
ไปจ้า โอ้ย
โอ้ยเขาไปเที่ยว ล่องสวนกันเหรอ
One day trip
With my dog
โอ้ยที่ไหนอ่ะ
อุ้ยน่ารักจัง
อุ้ย
โอ้
อ้า
ชีวะฝีมือเหรอ
ย
โอ้ย
เอ้ ย
อ้าย
นั่นคุณนายนี่
ไม่ค่ะคุณนายฉันตัวไม่เล็กขนาดนี้
สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมไม่ได้มาทำงานนะครับ
<laughs>
แต่จะบอกว่าผมพาลูกๆของผมมาทำงานนั่นเองนะครับทุกคน
อ้าว
เอ้า
นี่คือเบล
อ๋อ
อ้าว
ลี่ส่วนนี่คาเทียครับ
เขาจ้างเบลลี่คาเทียจริงๆแล้ว
ซึ่งตอนนี้นะครับเราอยู่ที่
อ๋อ
C Value Pet Wellness and Innovation Center ที่นี่นะครับเป็นศูนย์วิจัยอาหารสัตว์เลี้ยงนะครับทาง Hercules เนี่ยเขาเชิญลูกๆของผมเนี่ยมาชิมอาหารสูตรใหม่กันเลยนะครับ
คนนอก
ซึ่งเขาวิจัยและทดสอบความอร่อยที่นี่เลยนะครับแต่ว่าก่อนที่พวกเราจะไปทดสอบเนี่ยเดี๋ยวเราไปฟิตหุ่นกันก่อนนะครับ
เชิญเนี่ยนะ อุ้ย อ๋อเก่งจังเลย
อืม
หล่อขึ้นเยอะมากเลยนะเบลลี่กัน
เนอะ
อืม
เออ
ถึงเวลาที่จะต้องมาทำ Two Bowl Test นะครับใช่ไหมครับพี่โบครับสวัสดีครับ
ขนสวยเลยอะ
ใช่ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่โบครับ Two Bowl Test นี่คืออะไร
Two Bowl Test หรือการทดสอบความอร่อยในสุนัขจะเริ่มจากการที่เราให้อาหาร2ชามในเวลาเดียวกัน เราควรทำโดยผู้เชี่ยวชาญ และวิเคราะห์ผลโดยนักโภชนาการเพื่อผลลัพธ์ที่ถูกต้องค่ะคุณวิน
งั้นผมขออนุญาตเริ่มเลยผมขออนุญาตเริ่มเลย
ไว้
ไอ้ลูก
เบลลี่นี่ไ
ไม่เบรกเลย
แหม
ง
อย่างแรกที่เราจะทดสอบก็คือเราจะทดสอบการยอมรับขั้นแรก น้องจะเลือกชามแรกก็คือชาม A ก่อน นั่นก็คืออาหาร Hercules ของเรานั่นเอง
อ่า
อื
น้องคาเทียเป็นสุนัขที่มีความเลือกกินสูงเพราะว่าน้องจะดมทั้งสองชาม
กินแบบผู้ดีมาก
แต่ก็เลือกกลับมากินชามแรกก็คือ Hercules นั่นเองค่ะ
โอ้ยของเขาดี
เอาเลยครับตอน
เอ
จริง
นี้นะครับลูกๆของวินนะครับก็ได้เลือก
อ
Turbo Test กันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่สำหรับอาหารในชีวิตประจำวันเนี่ยไม่ต้องมานั่งวิจัยเลยครับเพราะวินเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับน้องๆอยู่แล้วครับวินเลือกอาหารสุนัขชนิดเปียก Hercules สูตรใหม่ครับเพราะว่าเขาผ่านการวิจัยและพัฒนาโดยสัตวแพทย์มาเรียบร้อยแล้วครับมี Pre และ Post Biotic ที่ช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบย่อยพร้อมเสริมภูมิต้านทานให้สุขภาพแข็งแรงมี
เออเหมือนแชมว่าเลยกินแบบผู้ดีมาก
เออ
ทั้งหมดถึง 13 สูตรด้วยกันนะครับทั้งแบบ
กินเรียบร้อยมาก
อืม
ซองสำหรับสุนัขพันธุ์เล็กและกระป๋องสำหรับสุนัขพันธุ์กลาง
ป่าบ้านฉันที่เคยเลี้ยงแบบ แป๊บเดียวหมด
เนาะ
หรือใหญ่นะครับสำหรับวันนี้นะครับวินเลือกสูตร Healthy Skin and
ก็คืองับงับงับเลยเหมือน โดนโกย
เออ
Coat นะครับ
แย่งอ่ะมาที่บ้าน
แล้วหกด้วยอ่ะ
เพราะเหมาะสำหรับลูกๆของวินนะครับมีทั้งเนื้อแกะปลาแซลมอนและ Evening Primrose นะครับช่วยรักษา
ใช่ ดูดิ
มาแล้ว
ความชุ่มชื้นในผิวหนังนะครับแล้วก็เสริมด้วย
กินคำเล็กอ่ะ
zinc ไบโอติน
เออ
และโอเมก้าทำให้ผิวหนังเส้นขนสวยเงางามแบบนี้ฮะบอกได้เลยนะครับอาหารสุนัขเฮอร์คิวลิสนะครับประโยชน์ครบครันอร่อยมั่นใจได้จริงนะครับใครสนใจสูตรไหนนะครับสามารถเข้าไปอ่านและซื้อได้ที่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย <chuckles> ดื้อแล้วหนูดื้อ หนูดื้อกับพ่อกับป๊าแล้วลูก
foodinnova.co.th เลยครับ
ดูสิวิธีกินนะแบบค่อยๆกินค่อยๆกิน
จริง
ทุกคนครับตอนนี้เราก็อยู่ที่พายเรือคายักนครปฐมต้องบอกว่าที่นี่เนี่ยมีกิจกรรมมากมายนะครับไม่
โอ้
อื
ว่าจะเป็นพายเรือคายักหรือว่าจะชมสวนผลไม้นะและที่สำคัญเนี่ย
ม ในสวนเหรอ
pet friendly ด้วยนะครับผมสำหรับกิจกรรมของทั้งวันในวันนี้นะครับก็คือเป็น Turbo Test เลือก A หรือ B นั่นเองซึ่งกิจกรรมแรกก็คือจะให้ลูกๆของผมเนี่ยเลือกก่อนว่าผมจะได้ A หรือ B สำหรับอุปกรณ์ในการกันแดดเดี๋ยวเราจะให้น้องคาเทียเลือกก่อนเลยว่าผมจะได้
หนูเอาหมวกมาก็ได้เพราะแว่นหนูมีแล้ว
A หรือ B นะครับผม A หรือ B ลูก เหยียบ A ก็คือแว่นกันแดด
<laughs>
เออ
เดี๋ยวเราไปพายเรือแล้วก็ไปชมวิวกันเลยนะครับ
ลูกลูกลูกไม่ร่วมกิจกรรมเลย
เออ
<chuckles>
โอ้ยเรือน่ารัก
โหนี่เป็นครั้งแรกใน
เอ้ยนั่ง
โอ้ยเก
ชีวิตผมเลยนะ
แถว
๋
ฮะ
นี้
โอ้ยน่า
เป็นลา
มาชม
น่า
ฟติ้งเหรอ
สวนผลไม้แบบนี้
เออน่าไปอ่ะเก็บกินได้ด้วยอ่ะ
เออ
อู้
ถ้าลุง
ตายแล้ว
หูอู้หู
ตกน้ำมันจะตลกนะลุง
อุ้ย
ตกไปแล้วหนึ่ง
อุ้ย
อยากรู้จังเลยว่าจ่ายตังค์เท่าไหร่ หรือว่าเอามาชั่งเป็นกิโลอีกรอบหนึ่ง
นี่ครับ ต้องบอกว่าผลไม้ของที่นี่นะครับเขา
อืมตายแล้ว
น่ากิน
ปลอดสารพิษทุกอย่างเลยนะครับสามารถทานได้เลยเดี๋ยวผมทานให้ดู
เออ โอ้โห
เฮ้ย
โอ
ลูกขาวจั๊ว
ไป
อร่อยเหมือน
้
ล้าง
เลยอ่ะ
เฮอร์คิวลิสเลยครับ
ก่อนดีไหมอะ
ฮะ
แปลกๆแล้ว
อร่อยเหมือนเฮอร์คิวลิสว่ะ
ต้องบอกว่าเขาปลอดสารพิษเหมือนเฮอร์คิวลิสเลยนะครับเพราะว่าออร์แกนิกมากๆจริงๆไม่มีสารเคมีอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ
<chuckles>
เคี้ยวเคี้ยวก่อนเคี้ยวก่อนวิงเคี้ยวก่อน
ทุกคนครับตอนนี้นะครับวินก็กำลังมาปิกนิกนะครับแล้วเรายังคงคอนเซปต์เหมือนเดิมนะครับก็
เออ
เบลลี่คือหน้าแบบ
คือนี่จะมีตัวเลือก A กับ B A ก็คือข้าวกล่องของกองนะครับกับ B เป็นสเต็กเนื้อชั้นดีเลยนะครับ
โอ้โห
ยังไง
เอ
ดูสิ
ดี
ลูก
เบลลี่เลือก นี่
อ่ะ <laughs>
โอเค น้องเลือก A ครับไม่น่าเชื่อโอเค A ผมได้กิน
เดี๋ยวนะ
เอา
ใจเย็น
เอา
ผิด
<chuckles> ผิดอัน
กองของ
<chuckles> จะโกงเขาก็โกงผิดอัน <chuckles>
โอ้คุณหนู
<chuckles>
ตอนนี้เราก็มาถึงกิจกรรมทางน้ำเนี่ยนะครับ
ดู
A ก็คือพายบนโฟม ส่วน B ก็คือพายเรือ ผู้โชคดีก็คือน้องคาเทียนั่นเอง เลือกระหว่างเรือคายักกับแผ่นโฟมครับ คาเทียก็ต้องเลือกเรือคายักเรือคายักไม่น่าเชื่อครับผม
คาเทียบอกอะไรเอ่ย
เออ
เขาบอกเออถ้ามันท่านสองตัวพูดได้บอกป๊าป๊าเลือกเองเถอะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ
เออเออ
ก่อนที่เราจะจากลากันไปในวันนี้นะครับผมอยากจะเชิญชวน
เอ้า
อ้าว
ทุกคนให้มาร่วมกิจกรรมกับอาหารสุนัข Hercules สำหรับผู้โชคดี 20 ท่านเท่านั้นนะครับที่จะมาร่วมสนุกกับวิน 1 วันนะครับที่พัทยาเลยนะครับพร้อมที่พักสุดหรู
อุ้ย
อุ้ย
นะครับและวินจะขอพานี่
ลุง
เอาลาว
เจ้าน้อง 2 ตัวนี้ไปด้วยนะครับสามารถมาติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับได้ที่
เอาละลุง
Facebook Fanpage Hercules Dog Food กันเลยนะครับและมาเดทกับวินกันเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณอาหารสุนัข
อุ้ย
Hercules นะครับประโยชน์ครบครันอร่อยมั่นใจได้จริงครับวันนี้เราไปก่อนนะครับสวัสดีครับเย
อืม
้
<laughs>
อุ้ย
เด็กๆน่าจะร้อนแหละขนนางยาว
ตายแล้ว
เออ
เราก็
อุ้ยลุง
ลุง
กิจกรรม Hercules มา
เออ
ยังไงดี
จนลูกสาวป้ากลับดาวแล้วว่า
นั่นสิ
<laughs> แล้วจะถ่ายยังไงอะทีนี้
ต้องกินเองแล้วป้า
ฮะ
ฮะ
<laughs> ต้องซื้อมากินเองแล้วแหละ เพราะน้องเพราะน้องวินบอกแล้วกินเหมือนฝรั่งเธอกินพิษเห็นปะ
หรือ หรือเราหรือเรา
เอาเหรอกรุบกรุบเหรอ
รสชาติเหมือนฝรั่ง
ต้องซื้อ หรือเราต้องซื้อแล้วก็ไปนั่งรีดซองกันอีกเหมือนเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเหรอเหมือนตอนคราวนั้นเหรอที่เราไปบริจาค
แล้วก็ทำบุญ
ใช่
เราไปบริจาค
บริจาคใช่ไหม
เออ
อืม น่ารักจังเลยอ่ะ
แรงนะ เออแต่มันสั้นไปอ่ะมันกำลังสนุกเลยอ่ะเออ
เนาะ
เนาะ
มันสั้นไปหน่อย
อยากได้สัก15 นาที
ยังไปพายเรืออยู่เลยอ่ะ
อยากได้แบบทุกอาทิตย์อ่ะ
โอ้โหได้ไม่ติด
อุ้ย
เฮอร์คิวลิ
ชื่อ
ทำยอดให้
สนะ
Hercules เขาสิ
ใช
เออ่ อยากได้แบบทุกอาทิตย์อ่ะ
เบลลี่คาเทียก็จะบอกว่าเวียนหัว
เออ
ว่าป๊าป๊าจับเลือกตลอด
ไม่มีทุกอาทิตย์อะได้แต่ว่า มาแต่เบลลี่คาเทีย <laughs> เพราะป๊าป๊าบินมาไม่ได้
<laughs> อ๋อ
ปลาปลาโตบนเครื่อง
ถูก ป๊าป๊าบินช่ำ
เฮ้ยแต่ เอาจริงๆนี่เพิ่งรู้เหมือนกันเนาะว่าการทำไอ้ bowl test อะเขาทำอย่างนี้เนาะ
อืม
ทูโบเทสอะแบบเลือก
อืม
A เลือก B แต่เจ๋งมากเลยนะที่แบบ ยังไงก็ตาม
เออเลือกซ้
เลือก Hercules เสมอ
ำเออ
เออ
ใช่แสดงว่าต้องเลิศจริงเพราะว่า
แสดงว่าเขาวิจัยมาแล้วไงสูตรอ่ะ
อืมแบบ
ถูกต้อง
ขนาดตอนท้ายๆนี่ป๊าป๊ายังต้องแบบว่ามีเลขกลมาวางอย่างนี้
เออ
แต่ว่า
แต่เฮอร์คิวลิสไม่ต้องทำเลยเลยเลือกเลยซ้ำด้วย
แต่ว่าวางเลขกลของป๊าป๊าคือ <laughs> ผิดอัน
โกงผิด
ผิด
โกอยากกินสเต็กแต่ลืมจำว่าสเต็กอยู่อันไหน
เอ็นดู
โกงผิดอัน
อืมเอ็นดู
แล้วก็โชคดีที่แบบว่าเป็นเบลลี่คาเทียมาทำ two bowl test
อืม
เพราะถ้าเป็นหมาป้าก็คือเลือก Hercules เสร็จอีกอันนึงเหลืออะกูกินอีกอันนึง
นี่ ก็จะกินหมด
ก็คือทูโบหมดอะไม่ใช่ทูโบ
ทู
ถูก
เท
โบ
ต้อง
<laughs> ใช่
ทูโบ
และนี่ก็ดีที่เป็นเบลลี่คาเทียสามารถกินอาหารแล้วออก ทีวีได้
ออกทีวีได้
ถ้าเป็นหมาบ้านฉันไม่ได้จ้ะ
<laughs>
อันดับแรกเลยนะ ถ่ายไม่ทัน มันวุบ
ก็คือกล้องจับไม่ทันเหรอ
<laughs>
วุบ
มา
หายหมดเลย
คือถ้าเป็นหมาที่บ้านคือโบอ่ะเป็นรอยด้วยนะนอกจาก <laughs> คือไม่ได้กินแบบผู้ดีแบบนั้นงับโบเข้าไปด้วย
อืม ไม่ ไม่มีโอกาสได้วางโบ
<laughs> ถูก
ว่าที่จะตะกุยตะกาย
ไม่ได้เลย เสร็จแล้วหรือกินแล้วก็กระจัดกระจาย
อืม
กินเหมือนอดข้าวมาเป็นเดือนน่ะหมาที่บ้านอ่ะ
ถูกเออ เออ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 เหมือนกันว่ะไม่เข้าใจเหมือนกัน
จริงคือกิน
กูก็ให้กินเยอะอยู่นะ
ใช่
กินยังไงกินยังไงให้เจ้าของดูแย่อะ
เออ
คือเราก็ไม่ได้เลี้ยงให้อดอยากไงแต่ทำไมก็ไม่รู้
เออ แต่ทุกครั้งที่ให้ของกินคือแบบเหมือนกับแบบเดียวนะเมื่อกี้ก็เพิ่งกินไปปะขนมก็เพิ่งกินนะ
ใช่ เออแล้วดูเบลลี่คาเทียเมื่อกี้สิ
ผู้ดีผู้ดีลูก
โอ้
เหมือนเจ้าของ
เขาถึงบอกว่า สัตว์เลี้ยงมันมักจะเหมือนเจ้าของ
<laughs> ว้าย
ผู้ดียังไงก็ผู้ดีอย่างนั้น
แต่เราก็ไม่ได้ตะกะตะกามขนาดนั้น
แต่เราก็มีบ้างเวลาไปกินบุฟเฟ่ต์ลุงแล้วก็
โอ้ โอ้ว่ะรีบอยู่นะเวลากระทรวงกระทรวงก็ไม่ต่างนะ
เออจริง จริง
อืม
กลัวไม่คุ้มอะไรอย่างเงี้ย
เออแต่เวลาเราเห็นน้องวินเขาไปกินข้าวเขาก็กินแบบ
เออ
ผู้ดีผู้ดีอ่ะ
นั่นแหละใช่ไหมเขากินช้าๆกินนิดๆหน่อย
ทิชชู่ที่เอามาเช็ดปากก็พับแปดทบอ่ะแล้วค่อยเอามาเช็ด
อืม
ๆอืม
เนาะ
อืม
อย่างเราเหรอ
เราขยำขยำ
จกทิชชู่มาปุ๊บก็ขยำขยำเช็ดเลยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็
แล้วก็ทิ้งอืม
ใช่แต่ว่าตอนนี้เขามีกิจกรรมใช่ไหมที่จะไปเดทกับวินที่พัทยาเขาเลิกกันไปหรือ
ถูก
ได้
ยังอะเธอ
ยัง
น่าจะยังนะเธอไปทำไหม
ยัง ยี่สิบคนนะ20 คนนะ
20 อืม
รายละเอียดอยู่บน
เธอ
Facebook ของ Hercules Dog Food นะจ๊ะเธอ
ได้เข้าไปดูได้เลย
ลุงต้องไปแล้วนะ
ใช่
คือเหมือนประมาณรู้สึกว่า
เผลอๆได้ไปเล่นบานาน่าโบ๊ทกับน้องวิน
ซื้อครบเท่าไหร่ จำนวนเงินเท่าไหร่นี่แหละจะได้หนึ่งสิทธิ์อะไรประมาณนี้ถ้าที่จะจำ
อืม
ซึ่งก็ถ้าใครที่เลี้ยงสุนัขอยู่แล้วจริงๆแนะนำนะ
ลุงจะได้
Hercules เพราะว่าพอ
จริง
น้องวินมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับ Hercules ป้าก็ซื้อ Hercules ให้หมาที่บ้านกินเหมือนกันก็สุขภาพดีขึ้นขนดีขึ้น
เออลุงก็ซื้อมากินเนี่ยคนก็สวยเนี่ย
อืม
ไม่ใช่
<laughs> ไม่
ไม่แต่ว่าเหมือนกับตอนนี้ลุงอยู่กรุงเทพลุงอยู่คอนโดใช่ไหมแบบไม่ได้เลี้ยงสัตว์ก็สามารถซื้อไปแบบบริจาคได้ตามเนาะ
ไม่ใช่ใช่ไหม เออ ถูก
จริง
อืมถูกต้อง
มีหลายองค์กรหลายมูลนิธิเลยอะไรอย่างนี้ก็ให้แบบ
ถูกต้อง
ใช่
น้องๆเนาะตามมูลนิธิก็แบบได้กินอาหารดีๆกันก็ทำได้เหมือนกันเนาะ
ถูกต้อง
ใช่แล้วครับ
อืมโอเคก็
ไปร่วมสนุกกันเยอะๆนะ
ขอบคุณ Hercules นะครับสำหรับคอนเทนต์นี้นะแล้วก็ไปอุดหนุน
ครับ
Hercules เยอะๆนะครับเราจะได้มีคลิปแบบนี้มาให้ดูกันอีกนะครับวันนี้พวกเรา
ใช่ครับ
สี่คนขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันในคอนเทนต์หน้านะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีคร
สวัสัดี
บ
สวัสดีครับ
ครับ บาย
ไป